มงคลก็คือเหตุแห่งความเจริญ บุคคลใดสั่งสมมงคลคือเหตุแห่งความเจริญ บุคคลนั้นย่อมเจริญ มงคลที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ทรงตรัสไว้ก็เป็นข้อปฏิบัติที่ให้คนนั้นเจริญก้าวหน้าไปตามลำดับ ตั้งแต่การไม่คบคนพาล การคบบัณฑิต การบูชาบุคคลที่ควรบูชา ซึ่งแม้ว่าเขาเหล่านั้นจะเป็นเด็กผู้ใหญ่ คนชรา เชื้อชาติศาสนาหรือเผ่าพันธุ์ใดก็ตาม ถ้าได้ปฏิบัติตามมงคลชีวิตที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านทรงให้ไว้แล้ว เขาก็จะมีความเจริญก้าวหน้าในโลกนี้ แม้ละโลกไปก็ไปสู่สุคติโลกสวรรค์ และเมื่อบารมีเต็มเปี่ยม เขาเหล่านั้นก็จะได้บรรลุมรรคผลนิพพานในที่สุด ซึ่งมงคลชีวิตของพระพุทธองค์ก็ถือหลักปฏิบัติเพื่อให้ตัวเองนั้นเจริญก้าวหน้า ไม่ใช่ไปถือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ภายนอกตัว เช่นจิ้งจกสองหาตุ๊กแกสองหัว หรือว่าต้นไม้ผูกผ้าสามสีจอมปลวก หรือศาลพระภูมิอะไรพวกนั้น ก็ไม่ใช่อย่างนั้น แต่ว่าถือเอาอัตตาหิอัตโนนาโถ ตนแลเป็นที่พึ่งแห่งตน วันนี้เราก็มาในหัวข้อของมงคลชีวิตที่ชื่อว่าการมีวาจาสุภาษิตนั่นเองนะ ซึ่งเป็นมงคลข้อที่สิบ เราได้พูดในเรื่องนี้มาถึงสองวันแล้วนะ วาจาสุภาษิตนั้นเป็นมงคลอันสูงสุดนะ ทบทวนเมื่อวานสักนิดหนึ่งนะจ๊ะ เมื่อวานหลวงพี่ก็ได้เล่าถึงเรื่องของวาจาทุพภาษิตนะ สี่อย่างด้วยกัน ก็คือวจีทุจริต ได้แก่การโกหก พูดคำหยาบ พูดส่อเสียด พูดเพ้อเจ้อนะ พูดโกหกก็คือพูดให้เขาผิด เข้าใจผิดจากความเป็นจริงนั่นเองนะ พูดคำหยาบก็คือการพูดคำที่ระคายหู ไม่น่าฟัง ไม่ไพเราะนะ พูดคำส่อเสียดก็คือพูดให้เขาแตกแยก เอาความข้างนี้ไปบอกข้างนู้น เอาความลับคนนั้นไปบอกคนนี้ พูดให้เขาแตกความสามัคคีกัน ไม่สรรเสริญความสามัคคีชอบความแตกแยก อันนี้คือพูดส่อเสียดนะ ต่อมาคือพูดเพ้อเจ้อ พูดเพ้อเจ้อก็คือพูดไร้สาระ พูดหาประโยชน์ไม่ได้ พูดเรื่องที่ไม่มีความจริงเกิดขึ้นเลย ที่ไม่เป็นความจริง เช่น พูดพล่อยๆอย่างนั้นนะ แบบเรื่องที่หลวงพี่นำมาเล่าให้ฟังเมื่อวานก็เป็นเรื่องของอุบาสก ของชายหนุ่มท่านหนึ่งที่มีความคึกคะนองทางด้านปากนั่นเองนะ พอเห็นพระภิกษุได้ขบฉันอาหารดีๆนะ ตัวเองก็เกิดคะนองขึ้นมา แล้วก็กล่าวจ้วงจาบพระภิกษุว่า โอ้ย ของเหล่านี้เนี่ย เอาไปให้พระทำไม เอาไปเททิ้งดีกว่ามั้ง เพราะว่ากินแล้วนอนพระเนี่ย ให้ไปก็กินแล้วนอน อันนี้เนี่ยก็คือพูดไม่เกิดประโยชน์นะ พูดด้วยความคะนองปากกะแค่ว่าพูดแบบสนุกสนุกนั่นเอง ซึ่งตรงนี้เนี่ยเราก็เจออยู่ในชีวิตประจำวันเยอะ เช่นเรื่องซีรีส์หนังละครตลก หรือว่าอะไรก็ตามที่ทำให้เสียเวลาในการดำเนินชีวิต ตรงนี้ก็จัดเข้าเรื่องของการพูดเพ้อเจ้อเหมือนกันนะ ตรงนี้ก็ ต้องระวังนิดนึงนะจ๊ะเพราะว่ามันเป็นการพูดที่ค่อนข้างจะก้ำกึ่งนิดนึงบางทีเนี่ยพูดให้ตลกนะพูดให้ตลกให้เขาเกิดความสบายใจแล้วก็จะได้ปฏิบัติธรรมได้ง่ายขึ้นมีใจที่สบายคลายจากความกังวลอันนั้นก็โอเคในระดับหนึ่งแต่ถ้าเกิดว่าพูดไปเรื่อยๆนะพูดตลกจนแบบว่าเขาติดงอมแงมแล้วก็มีเรื่องที่ไม่จริงสอดเข้ามาด้วยนะจ๊ะเป็นคำที่ไม่จริงแล้วก็ไม่เป็นประโยชน์เลยไม่ได้แง่คิดอะไรอันนั้นก็ต้องระวังเพราะว่าจะเข้าข่ายของการพูดเพ้อเจ้อแล้วก็ โดยเฉพาะเรื่องหนังเรื่องละครที่มันไม่เกิดประโยชน์นะมันก็จะทำให้เสียเวลาในการดำเนินชีวิตไปซึ่งการพูดวาจาทุพภาษิตเนี่ยการพูดคำทุจริตนั้นจะมีโทษมากหรือว่าจะมีโทษน้อยก็ขึ้นอยู่กับว่าการเตรียมการนั้นเยอะแค่ไหนนะเพราะว่าคนจะโกหกคนจะหลอกลวงหรือจะพูดคำส่อเสียดอะไรก็ตามก็ต้องมีการเตรียมการมาเป็นอย่างดีนะต้องคิดนะให้รอบคอบวางแผนกุเรื่องแต่งเรื่องขึ้นมาว่าจะเอาอะไรดีนะคนจะพูดตลกเนี่ยมันก็ต้องเตรียมการต้องเตรียมตัวต้องแต่งเรื่องคิดมุกอะไรต่างๆมากมายก็ขึ้นอยู่กับว่าการเตรียมการเนี่ยเยอะแค่ไหนถ้าเตรียมการมากลงทุนมากโทษก็เยอะมากทีนี้ ผู้ผู้ฟังเนี่ยมีความเข้าใจแค่ไหนเข้าใจไปตามเนื้อความที่เราต้องการจะสื่อสารหรือเปล่าหรือว่าเข้าใจมากน้อยแค่ไหนก็โทษมากน้อยแค่นั้นความตั้งใจของผู้พูดตั้งใจมากแค่ไหน จดจ่อมากแค่ไหนมีการลงรายละเอียดมากแค่ไหนก็บาปมากแค่นั้นนั่นเอง แล้วก็ผู้ฟังมีคุณธรรมมากแค่ไหนผู้ฟังก็คือถ้าเป็นพระอรหันต์หรือว่าเป็นคุณพ่อคุณแม่เป็นผู้มีคุณเนี่ยก็มีโทษมากนั่นเองแล้วก็ความเสียหายที่เกิดขึ้นนั้นมากน้อยแค่ไหนเช่นเราพูดนิดเดียวแต่ว่ามีคนตายเยอะแยะมากมายเนี่ยเป็นคำพูดที่ก่อให้เกิดการนำไปใช้ในทางที่ผิดเข้าใจผิดไปหมดเลยนะทั้งๆที่เราก็รู้แล้วก็เกิดผลเสียหายตามมาอันนี้ก็จะเป็นโทษตามผลเสียหายที่จะเกิดขึ้นนั่นเองโทษมากโทษน้อยก็ขึ้นอยู่กับองค์ประกอบห้าประการนี้เองนะซึ่งในเรื่องของการสื่อสารนี่เนี่ยก็จะมีอยู่สองอย่างด้วยกันนั่นก็คือการพูดด้วยกายนะภาษากายบางทีเนี่ยเราไม่สามารถจะสื่อสารเป็นเสียงได้แล้วก็เอาพิมพ์เอาแล้วกันนะจ๊ะพิมพ์เป็นตัวหนังสือเขียนเป็นลายลักษณ์อักษรหรือว่าใช้ภาษาใบ้คนใบ้นะก็สามารถที่จะสื่อสารได้ด้วยภาษามืออันนี้ก็ถือว่าจัดอยู่ในวจีทุจริตเช่นกันนะไม่ว่าจะสื่อสารด้วยภาษากายหรือการพิมพ์การเขียนการแสดงอะไรก็ตามถ้าจัดว่าเป็นการสื่อสารให้เขาเข้าใจนะนั่นก็คือว่าอยู่ในวจีทุจริตนั่นเองอันนี้ก็คือเรื่องของกายอีกอันหนึ่งก็คือการสื่อสารทางวาจาที่การใช้คำพูดนี่แหละไม่ว่าจะเป็นพูดออกเสียงหรือว่าอัดเทปเอาไว้ก็ตามนะถ้าเกิดว่าผู้ฟังมาฟังย้อนหลังสมัยนี้สามารถฟังใน YouTube ได้ใช่ไหมเอ่ยเปิดเทปย้อนหลังดูก็ได้นะผู้ฟังเนี่ยเอาเทปย้อนหลังมาดูนะแล้วเกิดโทษมากแค่ไหนเข้าใจผิดไปมากแค่ไหนโทษก็เกิดไป มากแค่นั้นนะซึ่งเทคโนโลยีเนี่ยมันก็สามารถเลือกใช้ได้ว่าเราจะเอาเทคโนโลยีนั้นมาเผยแพร่วจีสุจริตหรือว่าเอามาเผยแพร่วจีทุจริตนั่นเองเพราะฉะนั้นก็ต้องดูให้ดีนะจ๊ะนี่ก็คือเรื่องของวจีทุจริตและถ้าถ้าเกิดว่าเราไปประพฤติผิดนะก็คือกล่าววจีทุจริตกับผู้มีคุณมากนะก็จะได้รับโทษอย่างมหันต์ทีเดียวนั่นก็คือหนึ่งนะ ไม่บรรลุธรรมที่ยังไม่บรรลุโอ้โหอันนี้อันตรายมากเลยนะจ๊ะเวลาเราไปกล่าวจ้วงจาบผู้มีคุณไปกล่าวตู่ผู้มีคุณไปกล่าวโกหกผู้มีคุณอย่างนี้เนี่ยอันนี้อันตรายนะจะทำให้บรรลุไม่บรรลุธรรมที่ตัวเองยังไม่บรรลุก็คือไม่ว่าเราจะปฏิบัติแค่ไหนก็ตามนะโอ้มันจะฟุ้งซ่านนะจ๊ะใจมันจะฟุ้งซ่านมันจะกินแหนงแคงใจตัวเองแล้วก็จะรู้สึกว่าเออเราไม่น่าทำกรรมแบบนั้นเลยนะจ๊ะอันนี้ข้อที่หนึ่งอันที่สองก็คือเสื่อมจากธรรมที่บรรลุแล้วโอ้อันนี้อันตรายนะนั่งสมาธิดีๆเห็นดวงเห็นแสงสว่างเห็นองค์พระอยู่ๆไม่เห็นอย่างนี้โอ้เศร้านะนอกจากจะไม่เห็นแล้วเนี่ยยังพยายามเท่าไหร่ยิ่งนั่งยิ่งไม่เห็นเนี่ยโอ้โหเรายิ่งรู้สึกเสียใจนะจ๊ะรู้สึกแย่นะเพราะฉะนั้นก็อย่าไปทำเลยกับผู้ที่มีคุณมากนะจ๊ะต่อมาข้อที่สามก็คือธรรมะของผู้นั้นย่อมไม่ผ่องใสนะเพราะว่าใจมันมีความคิดที่ไม่ประสงค์ดีนั่นเองนะพูดด่าพูดส่อเสียดผู้มีคุณอย่างนี้ก็ไม่ถูกต้องแล้วก็หลงเข้าใจผิดว่าตัวเองนั้นได้บรรลุธรรมอย่างใดอย่างหนึ่งนี่ก็อันตรายเช่นเดียวกันเลยเพราะว่าโอ้ถ้าเกิดว่าเราเข้าใจผิดนะจ๊ะหลงตัวเองเนี่ยว่าเรารู้แล้วอ่าอันนี้อันตรายนะจ๊ะเราเข้าถึงแล้วอ่าอันนี้ยิ่งอันตรายเข้าไปใหญ่เลยเราก็จะเกิดความประมาทในการ ดำเนินชีวิตนะจ๊ะในการปฏิบัติธรรมแล้วก็ประมาทในธรรมเนี่ยอันนี้อันตรายมากเลยนะประมาทในธรรมก็ต้องระวังแล้วก็ข้อที่ห้าคือไม่ยินดีในการทำความดีนะจ๊ะประพฤติพรหมจรรย์ก็คือความดีนั่นแหละ <coughs> พรหมจรรย์ก็คือก็คือคุณความดีทั้งหมดในพระพุทธศาสนานั่นแหละที่พอจะกล่าวได้เช่นการทำทานการรักษาศีลการเจริญสมาธิภาวนาแต่ที่คำว่าพรหมจรรย์ที่จะคุ้นเคยก็คือการออกบวชนั่นแหละการไม่ยินดีในเรื่องกามคุณกามราคะทั้งหลายไม่ยินดีในเรื่องเพศนั่นแหละก็คือว่าไม่ยินดีในการทำความดีเนี่ยข้อที่ห้านะใจมันก็จะไปหม่นหมองในเรื่องที่เศร้าหมองแล้วก็ยินดีในการทำบาปกรรมนี่ก็ต้องระวังนะจ๊ะ แล้วก็ข้อต่อมาก็คือข้อที่หกนะทำให้ใจเศร้าหมองโอ้อันนี้เนี่ยอันตรายนะจ๊ะการที่เราไปด่าผู้มีคุณนะการที่คิดจะไปด่าเขาเหล่านี้เนี่ยไปด่าคนที่มีคุณมากคุณพ่อคุณแม่ก็แค่คิดเนี่ยก็หมองแล้วนะจ๊ะไม่ต้องพูดไม่ต้องทำนะ คิดเฉยๆเนี่ยก็หมองมากแล้วนะจ๊ะก็ต้องระวังให้ดีต่อมาก็คือถ้าเป็นพระอยู่นะบวชอยู่เนี่ยก็จะสึกออกมาเพราะว่าไม่สามารถที่จะทนต่อสภาพที่เป็นอยู่ได้นั่นเองนะเพราะว่าไปกล่าวกับผู้ที่มีคุณแบบนั้นมันก็อยู่ไม่ได้นะจ๊ะต่อมาก็คือเป็นโรคหนักอย่างใดอย่างหนึ่งนะเป็นโรคอันตรายเป็นโรคทางปากเป็นโรคร้ายแรงเพราะว่ากล่าวจ้วงจาบผู้มีคุณแล้วก็ข้อที่เก้าถึงความเป็นบ้าข้อที่สิบคือหลงตายขาดสติข้อที่สิบเอ็ดก็คือเข้าถึงอบายภูมินั่นเองตกนรกนะอันนี้ก็คือสิ่งที่ต้องระวังนะจ๊ะการไปกล่าวจ้วงจาผู้มีคุณด้วยวาจาทุพภาษิตก็เป็นสิ่งที่ไม่ควรทำแล้วก็คำที่เราไม่ควรจะเชื่อนะถ้าเกิดว่ามีใครมาพูดนะก็ต้องตรวจสอบดูเขาซิว่าเขาเหล่านั้นมีศรัทธาหรือเปล่ามีศรัทธามีศีลมีสุตตะมีจาคะและมีปัญญาหรือเปล่านะศรัทธาศีลสุตตะจาคะปัญญานะจ๊ะถ้าเกิดว่าใครที่ขาดคุณธรรมเหล่านี้ก็โอ้เชื่อยากนะจ๊ะเพราะฉะนั้นเราไม่ควรเชื่อคำของคนที่ไม่มีศรัทธา ต้องระวังให้ดีเลยต้องฟังหูไว้หูนะจ๊ะไม่ควรเชื่อของคำคำของคนที่ไม่มีศีลไม่ควรเชื่อคำของคนที่ไม่ค่อยชอบเรียนรู้ไม่ค่อยชอบศึกษาไม่ค่อยชอบขวนขวายความรู้ต่างๆไม่ควรเชื่อคำของคนที่ตระหนี่ทีเหนียวที่ไม่รู้จักให้ไม่ควรเชื่อคำของคนที่ไม่มีปัญญาที่ยังโง่เขลายังหลงตัวเองยังติดอยู่ในความ สรรเสริญเยินยอต่างๆอันนี้ก็ต้องระวังนะจ๊ะว่า ไม่ควรที่จะเชื่อคำเหล่านี้ถ้าเกิดว่าเราเจอคนประเภทนี้ที่ไม่มีศรัทธาไม่มีศีลไม่มีสุตตะไม่มีจาคะไม่มีปัญญาเราก็ต้องฟังหูไว้หูให้ดีๆนะจ๊ะแล้วก็ถ้าเกิดว่าเรานะตั้งใจนะบำเพ็ญสมณธรรมโทษทีตั้งใจพูดวาจาสุภาษิตเป็นอย่างดีวาจาสุภาษิตก็มีองค์ประกอบก็คือเป็นคำจริงเป็นคำสุภาพคำที่มีประโยชน์มีจิตเมตตาแล้วก็ถูกกาลเทศะนะจ๊ะถ้าเกิดว่าเราตั้งใจพูดคำที่เป็นวาจาสุภาษิตเราก็จะได้ลักษณะมหาบุรุษนะได้เสียงของมหาบุรุษทีเดียวก็คือเสียงที่แจ่มใสชัดเจนไพเราะสนอโสตกลมกล่อมไม่แตกซึ้งแล้วก็กังวานนั่นเองนะแจ่มใสก็คือไม่แหบไม่เครือนะชัดเจนคือชัดถ้อยชัดคำไม่ติดขัด <laughs> แบบหลวงพี่เนี่ยพูดติดขัดนะ <laughs> ฟังแล้วไม่รู้จะรู้สึกสะดุดกันบ้างหรือเปล่านะจ๊ะพูดชัดเจนถ้อยชัดถ้อยคำไม่ติดขัดไพเราะอ่อนหวานสนอโสตน่าฟังกลมกล่อมไม่แตกไม่พร่าซึ้งแล้วก็กังวานฟังแล้วก็อยากจะเงี่ยหูลงฟังลักษณะมหาบุรุษนี้ถ้าเราจะฟังธรรมนะแม้จะนั่งอยู่ท้ายสุดของบริษัทก็ตามจะนั่งอยู่ท้ายสุดของธรรมสภาก็ตามนะจ๊ะก็จะได้ยินเสียงประดุจว่าพระพุทธองค์นั้นเทศนาอยู่ตรงหน้าของเราเลยเหมือนพระพุทธองค์เนี่ยมานั่งเทศอยู่ตรงหน้าเราโอ้อย่างนี้ดีไหมเอ่ยนะแม้เราจะฟังธรรมอยู่ตรงนู้นเนี่ย ลูกชายของอะไรนะอนาถบิณฑิกาเศรษฐีนะนั่งฟังธรรมอยู่ตอนตรงท้ายสุดเลยนะแต่ก็ได้ยินเป็นประดุจว่าพระพุทธองค์นั้นเทศนาอยู่ต่อหน้าของตัวเองโอ้นี่ก็คือลักษณะของเสียงมหาบุรุษนะจ๊ะอ่าไหนล่ะอ่ามาดูนี่ดีกว่านี่เป็นลักษณะของเสียงมหาบุรุษนะซึ่งการกล่าววาจาสุภาษิตนี้เนี่ยก็จะทำให้เราได้เสียงมหาบุรุษทีเดียวนะการบำเพ็ญ อ่าเดี๋ยวสักครู่หนึ่งการพูดวาจาที่ไม่ประกอบด้วยคำเท็จไม่ประกอบด้วยคำส่อเสียดไม่ประกอบด้วยคำหยาบไม่ประกอบด้วยคำเพ้อเจ้อจะทำให้เราได้ลักษณะมหาบุรุษทีเดียวอ่าเรามาดูนะลักษณะมหาบุรุษถ้าเกิดว่าเราละขาดจากการพูดคำเท็จจะทำให้ได้ลักษณะมหาบุรุษดังนี้ก็คือมีพระโลมา พระโลมาคืออะไรเอ่ยก็คือขนนะจ๊ะขนไม่ใช่ปลาโลมานะคือขนละเอียดอ่อนนุ่มนะมีขนขึ้นคุมละหนึ่งเส้นนี่เป็นลักษณะมหาบุรุษนะซึ่งก็จะมีประโยชน์นะต่างๆมากมายทีเดียวแต่ว่าหลวงพี่ก็ไม่ทราบเหมือนกันเนาะอันที่สองก็คือมีพระอุณาโลมนะจ๊ะพระอุณาโลมก็คือขนที่ระหว่างคิ้วอ่าดูนะใบหน้าสวยไหมเอ่ย นี่มีขนที่ระหว่างคิ้วนั้นงดงามเป็นสีแดงทีเดียวนะทำให้ใบหน้าของพระองค์นั้นงดงามนะใครดูใครเห็นก็เกิดความศรัทธาไม่ได้เกิดความกำหนัดยินดีในกามนะเกิดศรัทธาอยากจะดูอยากจะมองอยากจะเข้าไปนั่งใกล้อยากจะเข้าไปเงี่ยโสตฟังธรรมอยากจะไปสดับอยากจะน้อมนำธรรมนั้นมาปฏิบัติแล้วก็ใจหยุดนิ่งก็ได้บรรลุธรรมนี่ก็คือ องค์ประกอบนะจ๊ะของลักษณะมหาบุรุษเนี่ยก็เพื่อให้มหาชนทั้งหลายเห็นแล้วเกิดความเลื่อมใสแม้คนที่ไม่มีศรัทธาเนี่ยก็สามารถข่มบุคคลผู้เก้อยากได้ข่มคนที่ไม่มีศรัทธาทำคนที่ไม่มีศรัทธาให้มีศรัทธาได้นั่นเองนี่คือคุณสมบัติประโยชน์นะของลักษณะมหาบุรุษนะจ๊ะ และต่อมานี่คือละขาดนะจ๊ะละขาดจากการเว้นคำพูดเท็จพูดแต่คำจริงพูดแต่คำสัตย์มีถ้อยคำเป็นหลักเป็นฐานสามารถเชื่อถือได้ถ้าเกิดว่าครองเรือนอยู่นะจ๊ะ ครองเรือนอยู่ก็คือยังออกยังไม่ออกบวชนะจ๊ะมหาชนทั้งหลายก็จะอยู่ในโอวาท แม้ออกบวชแล้วสาวกทั้งหลายก็จะอยู่ในโอวาทอ่าถ้าเกิดว่านี่ใครละขาดจากการพูดเท็จนะจ๊ะพูดคำจริงเป็นคนมีสัจจะนะแม้บริวารทั้งหลายที่อยู่ในบ้านเราลูกน้องทั้งหลายมีลูกน้องกี่คนลูกน้องก็จะอยู่ในโอวาทแม้ออกบวชไปแล้วนะ มหาชนทั้งหลายเนี่ยก็จะฟังเงี่ยโสตลงฟังธรรมที่เราแสดงธรรมนั่นเองต่อมานะถ้าเกิดว่าเราละขาดจากคำที่ส่อเสียดเว้นคำที่ส่อเสียดนะไม่เอาความข้างนู้นไปบอกข้างนี้ไม่เอาความข้างนี้ไปบอกข้างนู้นไม่ทำให้คนนั้นแตกร้าวกันเนี่ยหรือว่าฟังความข้างนู้นมาแล้วไปบอกเนี่ยไม่ยินดีในความแตกร้าวแต่ว่ายินดีส่งเสริมให้คนนั้นมีความพร้อมเพรียงกันชอบคนผู้พร้อมเพรียงกันยินดีในความพร้อมเพรียงเพลิดเพลินในความพร้อมเพรียงนะกล่าวแต่คำที่ทำให้คนนั้นมีความพร้อมเพรียง เมื่อบุญส่งผลนั่นเองนะก็จะทำให้ได้ลักษณะมหาบุรุษก็คือได้ฟันสี่สิบซี่โอ้เวลาเคี้ยวอาหารนี่ก็ละเอียดทีเดียวนะเคี้ยวอาหารละเอียดแล้วก็มีฟันที่เรียบเสมอเรียงชิดติดกันนะ ถ้าเกิดว่ายังไม่ออกบวชนะจ๊ะ ยังไม่ออกบวชมีลูกน้องมีบริษัทมีบริวารบริวารก็จะไม่แตกกันบริวารจะไม่ทะเลาะกันบริวารจะมีแต่ความสามัคคีกันเมื่อออกบวชแล้วเนี่ยพุทธบริษัทก็จะไม่แตกความสามัคคีกันไม่ทะเลาะกันนั่นเองนี่คืออานิสงส์ของการไม่พูดส่อเสียดนะแล้วก็ถ้าเกิดว่าใครพูดส่อเสียดบ่อยๆนะก็จะมีโรคกรรมก็คือโรคฟันจะทำให้เป็นคนฟันห่าง <laughs> ฟันห่างนะจ๊ะแล้วก็บริวารก็แตกแยกทะเลาะกันเองแบบไม่ทราบสาเหตุแบบนั้นนะจ๊ะต่อมา <coughs> ถ้าเกิดว่าเราละขาดจากการพูดคำหยาบนั่นเองนะ เว้นเว้นขาดจากการพูดคำหยาบกล่าวแต่คำที่ไม่มีโทษเพราะหูชวนให้รักจับใจนะเป็นของที่ชาวเมืองคนส่วนมากรักและก็พอใจนั่นนั่นเองนะคำที่ทุกคนอยากจะฟังนะจ๊ะแต่ว่าทั้งหมดเนี่ยก็ต้องประกอบด้วยคำจริงนะคำจริงสุภาพมีประโยชน์ถูกการแล้วก็มีจิตเมตตานั่นเองนะเนี่ยจะต้องประกอบด้วยองค์ประกอบห้าอย่างนะจ๊ะไม่พูดคำหยาบเลยนะ ก็จะทำให้มีพระชิวหาใหญ่พระชิวหาก็คือลิ้นนั่นเองนะลิ้นใหญ่อาโทษทีนะจ๊ะมีลิ้นใหญ่แล้วก็จะสามารถรับรสอาหารเนี่ยได้อย่างซึมซาบนะไปทั่วอนูเนื้อทีเดียวนะแล้วก็มีพระสุรเสียงเป็นดุจเสียงของมหาพรหมได้ยินคำตรัสเหมือนเสียงนกกระเวกนั่นเองก็คือเมื่อพูดเนี่ยก็จะมีคนเงี่ยโสตลงฟัง ถ้าเกิดว่าอยู่ครองเรือนเนี่ยยังไม่ออกบวชนะจ๊ะมหาชนก็จะพึงเชื่อถือคำของพระพุทธองค์ของบุคคลนั้นที่ไม่กล่าวคำหยาบนะจะเงี่ยหูลงฟังม มหาชนทั้งหลายก็จะเชื่อถ้อยคำได้ง่ายแล้วก็เมื่อออกบวชนะวาจาที่กล่าวออกไปแล้วชนทั้งหลายก็จะเชื่อวาจานั้นได้ง่ายนั่นเองถ้าเกิดว่าเราเว้นจากการพูดคำหยาบเวลาเราพูดอะไร คนอื่นจะเชื่อเราง่ายอ่ะดีไหมเอ่ยเพราะฉะนั้นต้องไม่พูดคำหยาบนะจ๊ะอ่าต่อมานะถ้าเกิดว่าเราเว้นขาดจากการพูดเพ้อเจ้อ เว้นขาดจากการพูดที่ไร้สาระพูดถูกการพูดคำจริงพูดอิงอรรถอิงธรรมนะอิงเหตุอิงผลอิงวินัยพูดมีคำที่มีหลักฐานมีกำหนดมีที่อ้างมีประโยชน์ควรแก่การนะเมื่อบุญส่งผลนั่นเองก็จะทำให้มีคางใหญ่ เป็นคางราชสีห์ในงามทีเดียวนะก็คือจะทำให้คางสวยนะดูสิสวยไหมเอ่ย <laughs> ดูแล้วก็โอ้งดงามไม่ต้องไปเหลาคางแบบ <laughs> ดาราอะไรพวกนั้นนะหรือว่าไม่ต้องไปทำศัลยกรรมเลยนะเออเขาบอกว่าทำบุญทำทำบุญได้ชาติหน้าทำหน้าได้ชาตินี้ <laughs> คือทำบุญเนี่ยถ้าเกิดรอบุญส่งผลต้องไปรอชาติหน้า <laughs> ถ้าเกิดว่าเอาเงินเนี่ยไปทำหน้านะก็ได้ชาตินี้ <laughs> เออคือคือมันได้ทันทีนะอยากได้ดั้งสวยอ่ะไปทำดั้งได้อยากได้คางสวยไอ้ไปเหลาคางนะโอ้โหแต่มันก็ต้องแลกด้วยความเจ็บปวดนะจ๊ะแล้วมันก็ได้ชาติเดียวมันไม่คุ้มนะมันไม่เหมือนกับการเอาเงินไปทำบุญนะถ้าเอาปัจจัยไปทำบุญเนี่ยเอามันได้ไปติดติดไปข้ามภพข้ามชาติแล้วก็หลายชาติทีเดียวเลยแล้วก็รวมไปถึงการพูดวาจาสุภาษิตการเว้นขาดจากการพูดเพ้อเจ้อพูดคำหยาบพูด คำส่อเสียดอะไรทั้งหลายเนี่ย ก็จะทำให้เราได้ลักษณะมหาบุรุษด้วยนะจ๊ะพอคางสวยงามนี่ดีไม่เอ่ยก็จะทำให้คนนั้นเกรงขามแล้วก็เวลาพูดอะไรก็จะมีคนเชื่อถือนะเมื่อครองเรือนอยู่ก็จะทำให้เป็นคนที่ไม่มีข้าศึกศัตรูเลยโอ้ ไม่มีศัตรูนะมีแต่มิตรมีแต่สหายนะเมื่อออกบวชแล้วก็จะไม่มีศัตรูภายนอก และก็ไม่มีศัตรูภายในนั่นก็คือราคะโทสะโมหะหรือว่าไม่มีศัตรูภายนอกก็คือไม่มีสมณพราหมณ์เทวดาหรือว่าใครๆในโลกเนี่ยที่สามารถที่จะกำจัดได้เลยที่จะสามารถมาเป็นศัตรูกับพระองค์ได้พระองค์ก็จะเป็นผู้ที่ยิ่งใหญ่ของมวลมนุษย์มีอานุภาพมากเป็นผู้ที่เสมอด้วยเทวดาผู้ประเสริฐในชั้นไตรทิพย์ในชั้นในชั้นสวรรค์ชั้นดาวดึงส์นะเป็นประดุจเหมือนพระอินทร์นะเป็นประดุจเทวดาที่ประเสริฐเป็นผู้มั่งคั่งนะนั่นเองอันนี้ก็คืออานิสงส์ของการเว้นจากการพูดเพ้อเจ้อนั่นเองพูดคำที่ไม่ไร้ไร้สาระพูดคำที่ไม่เป็นประโยชน์เนาะทีนี้ ถ้าเกิดว่าเราเว้นขาดจากมิจฉาอาชีวะก็คือประกอบแต่สัมมาอาชีวะเว้นขาดจากการโกงด้วยตาชั่งโกงด้วยของปลอมโกงด้วยเครื่องตวงวัดโกงด้วยการรับสินบนโกงด้วยการหลอกลวงตลบตะแลงเว้นขาดจากการตัดการฆ่าการจองจำการตีชิงการปล้นการกรรโชกทั้งหลายอันนี้ก็คือเว้นขาดจากมิจฉาวณิชชานั่นแหละก็คืออาชีพที่เวลาเราทำแล้วมันจะไปเบียดเบียนชีวิตผู้อื่นเช่นไปค้ามนุษย์ค้าอาวุธค้าสัตว์เพื่อนำไปฆ่าค้าคนเพื่อนำไปขายค้ายาพิษค้ายาเสพติดเหล่านี้เนี่ยเว้นขาดจากอาชีพพวกนี้นะก็จะทำให้มีอานิสงส์นั่นก็คือทำให้ฟันนั้นเรียงชิดติดกันแล้วก็มีเขี้ยวงามนะมีพระเขี้ยวแก้วงามเนี่ยเวลายิ้มเนี่ยกระทำอาการยิ้มนะจะแสดงอาการยิ้มแย้มให้ให้พุทธบริษัทเห็นเนี่ยแสงจากพระเขี้ยวแก้วเนี่ยก็จะไปกระทบ <laughs> กระทบตาของพระอานนท์นะพระอานนท์ก็จะสังเกตเห็นแล้วพระอานนท์ก็จะถามว่าโอ้เหตุใดพระองค์จึงยิ้มพระเจ้าข้าเพราะปกติพระองค์จะไม่ค่อยยิ้มนะก็จะมีปกตินิ่งสงบนะจ๊ะพอพระองค์ยิ้มเนี่ยแสงจากพระเขี้ยวแก้วก็จะส่องออกมากระทบตาของพระอานนท์นั่นเอง <laughs> นี่คือมีพระเขี้ยวแก้วนะจ๊ะพระเขี้ยวที่ขาวแล้วก็งามทีเดียวเลยถ้าเกิดว่า ยังไม่ออกบวชนะจ๊ะยังครองเรือนอยู่ก็จะมีบริวารที่สะอาดดีไหมเอ่ยบริวารสะอาดนะบริวารของพระองค์ก็จะสะอาดไม่ว่าจะเป็นพราหมณ์คหบดีชาวเมืองชาวชนบทหรือว่าเป็นอมาตย์โหราจารย์ทั้งหลายเนี่ยจะเป็น บริวารที่ยินดีในการประกอบประโยชน์ไม่ประกอบโทษแล้วก็สะอาดนะก็คือเว้นขาดจากการประพฤติที่ไม่ดีนั่นเองเมื่อออกบวชแล้วก็จะมีบริวารที่เป็นพุทธบริษัทสี่นะทั้งภิกษุภิกษุณีอุบาสกอุบาสิกาเทวดามนุษย์อสูรคนธรรพ์นาคทั้งหลายที่สะอาดนั่นเองนะสะอาดก็คือปราศจากการประพฤติชั่วนั่นเองนะนี่ก็คืออานิสงส์ของการที่ประกอบสัมมาอาชีพนั่นเองประกอบสัมมาอาชีวะนะนี่คือเรื่องของลักษณะของมหาบุรุษนั่นเองซึ่ง แม้แต่พระพุทธองค์เองนะจะมีบารมีมากมายขนาดนี้แล้วนะพระองค์ก็ยังมีกรรมเก่าของพระองค์เนี่ยด้วยการไปกล่าวตู่ผู้มีศีลนะด้วยเรื่องที่ไม่จริงเนี่ยพระองค์ได้ตรัสเล่าถึงกรรมเก่าของพระองค์ที่ทำไว้ในหลายชาตินะว่าในชาติหนึ่งเนี่ยพระองค์เกิดเป็นนักเลงนะจ๊ะที่ชื่อว่าปุนาลินะแล้วก็ได้กล่าวตู่ใส่ร้ายพระปัจเจกพุทธเจ้าที่ชื่อว่าสุรภีว่าทำผู้หญิงท้องไปกล่าวตู่พระปัจเจกนะทำผู้หญิงท้องนะพอละโลกจากชาตินั้นแล้วเนี่ยก็ไปเสวยกรรมในนรกเนี่ยนานแสนนานทีเดียวนะยาวนานเนี่ยพอมาเกิดในชาตินี้แม้พระพุทธองค์จะได้ตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าแล้วก็ตามด้วยเศษกรรมที่ยังคงเหลืออยู่ก็ส่งผลให้พระองค์นั้นมาถูกนางสุนทรีที่ถูกเดรัจฉีนั้นว่าจ้างมานะกล่าวตู่ว่าพระองค์นั้นร่วมรักกับนางจนตั้งครรภ์อืมนี่นี่ก็เป็นวิบากกรรมนะจ๊ะโดนนางสุนทรีนั้นกล่าวนะว่าว่าท้องกับเธอเนี่ยทำตัวเองว่าไปอยู่มันคล้ายๆกับนางจินจมานวิกานั่นแหละแต่สุดท้ายนางสุนทรีก็โดนฆ่านะจ๊ะโดนฆ่าหมักศพไว้ที่ข้างกุฏิของพระพุทธเจ้านะ นี่คือผลจากการกล่าวตู่พระปัจเจกพุทธเจ้านะในอีกชาติหนึ่งนะพระพุทธองค์ก็ อุบัติขึ้นนะได้กล่าวตู่พระเถระที่ชื่อว่านันทะนะซึ่งเป็นสาวกองค์หนึ่งของพระพุทธเจ้าพระองค์หนึ่งได้เองด้วยเรื่องทำนองเดียวกันนะว่าพระนันทะเนี่ยไปมีชู้กับหญิงสาวในชาติหนึ่งนั่นเองพอตายจากโลกนี้ไปบาปอกุศลก็ส่งผลให้ไปตกนรกยาวนานหลายหมื่นปีทีเดียวมาบังเกิดเป็นพระพุทธเจ้าแล้วด้วยเศษกรรมที่ยังเหลือลงก็ทำให้พระองค์นั้นถูกนางจินจมานวิกากล่าวตู่พระองค์ว่าร่วมรักกับนางจนกระทั่งตั้งครรภ์อีกเช่นกันโอ้นี่ก็เป็นวิบากกรรมนะจ๊ะที่ติดมาเนี่ยจากการกล่าวตู่จากการกล่าว ไม่ดีกับผู้มีคุณนะกรรมต่อมานะพระองค์นั้นได้ด่าสาวกของพระพุทธเจ้านั่นเองได้พราหมณ์นะทูลอาราธนาให้พระองค์นั้นจำพรรษาที่เมืองเวรัญชลานะปวารณาดูแลเรื่องปัจจัยเป็นอย่างดีนะอำนวยความสะดวกอันนี้ก็คือเวรัญชพราหมณ์นะจ๊ะ เวรัญชพราหมณ์เนี่ยได้เจอพระพุทธองค์นะแล้วก็อาราธนาให้พระองค์จำพรรษาอยู่แต่พออาราธนาเสร็จแล้วเนี่ยลืมเนี่ยเวรัญชพราหมณ์ลืมที่จะไปดูแลพระองค์ไม่ได้เอาภัตตาหารไม่ได้เอาอะไรเข้าไปถวายเลยนะซึ่งในพรรษานั้นเนี่ยเกิดฝนแล้งพอดีเลยประชาชนก็ทำนาไม่ได้ข้าวยากหมากแพงนะพราหมณ์ก็ ตั้งใจจะอุปถากแต่ว่าลืมไปพอลืมก็ทำให้พระภิกษุสงฆ์เนี่ยได้รับความลำบากเป็นอย่างมากลำบากด้วยอาหารการฉันก็ต้องอาศัยข้าวแดงจากพวกพ่อค้านะที่มาแรมฤดูฝนนะ ยังชีพไปเป็นประจำทุกวันนะได้กินข้าวแดงตลอดสามเดือนแล้วก็ด้วยความอดทนของพระพุทธองค์แล้วก็สอนให้พุทธบริษัทเนี่ยมีความอดทนมักน้อยสันโดษไม่เห็นแก่ปากท้องนั่นเองนะตลอดพรรษาแม้จะมีพระผู้มีฤทธิ์มากเช่นพระมหาโมคคัลลานะเนี่ยเห็นพระองค์ลำบากอยู่นะก็เลยจะทูลหาวิธีการแก้ไขว่าจะเหาะไปบิณฑบาตเนี่ยที่อีกทวีปหนึ่งแล้วก็เอาอาหารเนี่ยมาถวายพระพุทธองค์นะแต่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ทรงห้ามไว้นะเมื่อออกพรรษาแล้วพระพุทธองค์ก็ได้ชวนพระอานนท์เนี่ยไปทูลไปลากับพราหมณ์เวรัญชพราหมณ์นะ พอนึกได้เท่านั้นเองนะพอพราหมณ์เจอพระพุทธองค์ก็จำได้ว่าอ้าวเราเนี่ยนิมนต์พระพุทธเจ้าไว้ตอนช่วงเข้าพรรษาแต่ว่าเราลืมลืมถวายภัตตาหารกับพระพุทธเจ้ารู้สึกสำนึกผิดนะก็เลยถวายภัตตาหารอย่างใหญ่โตทีเดียวเลยนะเนี่ยก็คือวิบากกรรมนะ ซึ่งเหตุนี้เนี่ยอันนี้มีเหตุนะจ๊ะที่ว่าพระพุทธองค์เนี่ยทำไมต้องเจอลักษณะนี้นะก็เพราะว่าในชาติหนึ่งเนี่ยพระพุทธองค์นั้นเกิดเป็นคนปากกล้านะพระโพธิสัตว์เป็นคนปากกล้าแล้วก็ได้ด่าว่าสาวกของพระพุทธเจ้าที่ชื่อว่าพุทธะเนี่ยว่าเนี่ยสมณะเหล่านี้เนี่ยอย่าได้กินข้าวดีๆเลยนะจงกินข้าวชั้นเลวเถอะอย่ากินข้าวดีๆเลยข้าวดีๆเหล่านี้ก็เอาไปโยนทิ้งซะพอตายไปจากชาตินั้นเนี่ยก็ไปตกนรกยาวนานทีเดียวนะแม้ตรัสรู้ธรรมเป็นพระพุทธเจ้าแล้วได้รับนิมนต์จากเวรัญชเวรัญชพราหมณ์นะก็ทำให้เวรัญชพราหมณ์ลืมแล้วก็สุดท้ายพระองค์ก็ได้เสวยข้าวแดงจากคนเลี้ยงม้าเป็นเวลาถึงสามเดือนทีเดียวเลยโอ้นี่เป็นวิบากกรรมนะจ๊ะที่เราก็ต้องศึกษาเอาไว้นะอีกชาติหนึ่งนะพระพุทธองค์นั้นได้เกิดเป็นโชติปาละนะจ๊ะเป็นคนที่มีเกิดในตระกูลไฮโซนะจ๊ะแล้วก็ได้ไปกล่าวจ้วงจากพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระนามว่ากัสสปะนั่นเองพอกล่าวจ้วงจากพระพุทธเจ้าเท่านั้นเองนะจ๊ะว่าสมณะโล้นเนี่ยจะมีดีอะไรนะจะมีคุณธรรมดีอะไรด้วยวิบากกรรมนั่นเองทำให้พระพุทธองค์ต้องมาบำเพ็ญทุกขกิริยาถึงหกปีด้วยกันก กล่าวครั้งเดียวนะบำเพ็ญทุกขกิริยาหกปีโอ้ซึ่งมันดูแล้วเนี่ยไม่คุ้มเลยนะจ๊ะตรงนี้เนี่ยเราก็ต้องระวังด้วยวาจาของเรานั้นก่อนพูดเราเป็นนายคำพูดแต่ว่าพอพูดออกไปแล้วคำพูดเหล่านั้นก็จะเป็นนายของเรานะจ๊ะวันนี้ก็ได้นำเรื่องของลักษณะมหาบุรุษนะกับวาจาสุภาษิตแล้วก็วิบากกรรมของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าในเรื่องของวาจาทุพภาษิตมาเล่าให้กับพวกเราทุกๆท่านฟังวันพรุ่งนี้วันมะรืนนะจ๊ะวันจันทร์เรามาต่อกันในเรื่องของวาจาสุภาษิตนะจ๊ะยังมีเรื่องเล่าเกี่ยวกับเรื่องวาจาสุภาษิตเนี่ยอีกเยอะเลยนะจ๊ะก็มาติดตามกันในวันจันทร์นะวันนี้ก็ขอเชิญนำกราบจ้าพอสมควรแก่เวลาเนาะ ขอให้ทุกท่านจงมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงปฏิบัติธรรมเข้าถึงพระธรรมกายโดยเร็วพลันเทินอย่าลืมไปชวนคนมาเข้าซูมกันเยอะๆนะ